สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการ service นาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา Omega ซึ่งเป็นสุดยอดนาฬิกาวินเทจนะครับในรุ่น Triple Date Moonphase ที่อยู่ในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ใช้ Caliber สามแปดหนึ่ง หรือที่เรียกกันว่า Omega สามแปดหนึ่ง นะครับ ความพิเศษของนาฬิกาเรือนนี้นั้นจะมี สอง ช่องหน้าต่างนะครับ แล้วก็จะมีเข็มคล้ายๆกับเข็มก้ามปูนะครับ เป็นเข็มที่ไว้สำหรับเปลี่ยนวันที่นะครับ เมื่อครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ จึงเรียกว่านาฬิกา Triple Date นะครับ เพราะว่าสามารถบอกในเรื่องของวันได้ถึง สาม รูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องหน้าต่างทั้งสองฝั่งนะครับ ที่บอกเดือนแล้วก็วันนะครับ แล้วก็วันที่จะเป็นแบบก้ามปูนะฮะ แล้วก็ความพิเศษที่เป็นวินเทจแบบถึงยุคจริงๆนาฬิกาเรือนนี้นั้นจะมีระบบที่คล้ายๆกับระบบสองเข็มครึ่งนะครับ แล้วก็จะมีหน้าปัดที่เป็นหน้าปัดพระจันทร์ยิ้มนะครับ ที่เรียกกันว่า Moon Phase นะฮะ มาดูขั้นตอนการ service นาฬิกาเรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นั้นการ service ต้องเชี่ยวชาญเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่านาฬิกาเรือนนี้นั้นทุกฟังก์ชันจะสัมพันธ์กันหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบการบอกน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ ระบบเข็มวินาที ระบบเดือนสัปดาห์ แล้วก็วันที่นะครับ จะสัมพันธ์กันหมดทุกอย่างเลยนะครับ เพราะว่าการบอกน้ำขึ้นน้ำลงนั้นจะอิงตามรอบเดือนและข้างขึ้นข้างแรมนะครับ เพราะฉะนั้นนาฬิกาจะต้องสัมพันธ์กันทุกระบบเลยนะฮะ แล้วก็การ service นาฬิกาวินเทจนั้นควรจะ service ด้วยช่างผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับ เพราะว่านาฬิกานั้นมีความเก่าพอสมควรนะครับ ก็ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ ถึงปัจจุบันนาฬิกามีอายุ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปีมาแล้วนะครับ แล้วก็อะไหล่แทบจะหาไม่ได้แล้วนะครับในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเราต้อง save ในเรื่องของอะไหล่ให้มากที่สุดนะครับช่างจะต้องระวังเป็นพิเศษนะครับสำหรับการ service นาฬิกาในรุ่นนี้นะฮะ ล้างเครื่องแล้วก็หยอดน้ำมันจักรเสร็จนะครับนาฬิกาจะมีความใสของชุดเครื่องนะครับ หรือว่า caliber ที่อยู่ภายในนะครับ ที่เงางามยิ่งขึ้นหลังจากที่เรา service เสร็จนะครับ จะเห็นข้อแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็กำลังของเครื่องเรือนนี้นะครับ ก่อนหน้านี้กำลังไม่ถึงนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เองนะครับ แต่เมื่อ service มาแล้วกำลังพุ่งไปถึง สามร้อยยี่สิบ โดยเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ ส่วนในเรื่องของการบวกลบนั้นเราจะไม่ให้เกินบวกลบห้านะครับ สำหรับนาฬิกาเรือนนี้อยู่ที่บวกลบสองนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่กำลังดีนะครับ แล้วก็ beat error จะไม่เยอะมากนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสาม นะฮะสำหรับนาฬิกาเรือนนี้ถือว่าการ service นาฬิกาวินเทจที่ได้ค่าระดับนี้ของทุกหน้านะครับ ถือว่าเป็นการ service ที่ perfect อีกเรือนหนึ่งเลยนะฮะ แล้วก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมที่จะส่งงานกลับถึงมือลูกค้านะครับ แล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับสนใจที่จะมาใช้บริการ service นาฬิกาทุกแบรนด์นะครับ ไม่ว่านาฬิกาของท่านนั้นจะเป็นแบรนด์อะไรนะครับ สามารถส่งมา service ได้ที่ Modify Watch Company Limited นะครับ เราจะมี ช่องทางการติดต่อนะครับแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะที่ในแคปชั่นนะครับผมก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆอย่างนี้นะครับพร้อมด้วยเกร็ดสาระและความรู้เกี่ยวกับนาฬิกาที่เซอร์วิสนะครับมอบให้กับผู้ชมทุกท่านนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ